ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าทำอาหาร ฝันว่าทำอาหารแปลว่าอะไร มีเพศตรงข้ามกำลังคิดถึงท่านอยู่ ณ เวลาเนี้ยตอนนี้นะ ถ้าหากท่านยังเป็นสาวโสดหนุ่มโสดอยู่เนี่ย ท่านมีดวงที่จะได้แฟนเป็น ทหาร ตำรวจ อาจจะมี กามเทพแผงสอนรักปักอก มีโอกาสสูงมากเลยนะที่ว่า จะได้แฟนใหม่ มีโอกาสได้แฟนใหม่แทนแฟนเก่า คนรัก เก่า ตีตัวออกห่าง คนรักเก่าตีตัวออกห่าง แต่ท่านน่ะจะมีดวงตรงที่ว่า เนี่ยจะมีแฟน จะมีคนในเครื่องแบบมารักมาชอบท่านน่ะ จะมีคนในเครื่องแบบมารักมาชอบ บางท่านเนี่ยอาจจะได้แฟนเป็นทหารตำรวจ ทหารเรืออาจจะได้มีดวงจะได้แฟนเป็นคนในเครื่องแบบอะพวกทหารเรือ ตำรวจ ทหารอากาศ ทหารเรือ ตำรวจ จะมีเพศตรงข้ามให้ความสนใจในตัวท่าน ช่วงนี้ท่านใช้เงิน มากจนเกินไป การใช้เงินเก่งจะเป็นหายนะทางด้านการเงิน ฝันว่าทำอาหารเนี่ยจะมีคนในเครื่องแบบมาชอบ แต่ช่วงนี้ท่านควรประหยัดการใช้เงินไม่งั้นเนี่ย อาจจะมีปัญหาตามมาโดยคาดไม่ถึงก็ได้ เลขนำโชค ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ค่ะ